ำนะคะไปดูในเรื่องของประโยชน์จากที่ดินทำกินกันบ้างค่ะในพื้นที่จังหวัดพิจิตรค่ะได้มีการมอบเอกสารสิทธิ์ ส ป ก สี่ ศูนย์ หนึ่ง ให้แก่เกษตรกรนะคะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการต่อยอดด้านอาชีพค่ะ นายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้มอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินและมอบกล้าพันธุ์ฟ้าทลายโจรให้กับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินแก่เกษตรกรในพื้นที่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพประทับช้างจำนวน สี่สิบ รายด้วยกันค่ะภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
จังหวัดพิจิตรนะครับก็มีพื้นที่สปก.ประมาณ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ไร่นะครับรังวัดจัดที่ดินไปแล้วกว่า สองหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบแปด รายจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด แปลงครับเนื้อที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบห้า ไร่สำหรับอำเภอโพประทับช้างก็มีพื้นที่สปก.ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน กว่าไร่นะครับรังวัดที่ดินไปแล้วกว่า ห้าหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย หกพันแปดร้อยห้าสิบห้า แปลง หกหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ไร่ตำบลทุ่งใหญ่มีพื้นที่สปก.ประมาณ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ไร่รังวัดที่ดินไปแล้วประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ราย สองพันห้าร้อยแปดสิบหก แปลง สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ไร่ โดยเกษตรกรที่ได้รับเอกสารสิทธิ์ก็บอกว่าดีใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาจะสามารถต่อยอดด้านอาชีพเข้าร่วมในโครงการต่างๆของทางรัฐบาลได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายพอมีที่ดินแล้วก็ทำให้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้นะครับ
ใช่ค่ะสบายอกสบายใจด้วยนะคะเราไปอยู่ในพื้นที่ทำกินแล้วมันไม่ผิดกฎหมายยังไงก็สบายใจ